ผมถั่วแระนะครับ ผมขอแนะนำสินค้า ที่ถูกใจซึ่งเป็นของขวัญดีๆสำหรับครอบครัวและทุกๆคนครับ
สวัสดีครับ ที่นี่คือครัวถั่วแระนะครับสาขาเดียวแล้วก็สาขาแรกอยู่มา สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ผ่านไปเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้เองนะครับ ก็ถนนที่เขาเรียกว่าถนนเลี่ยงเมืองนนท์นะครับถ้ามาไม่ถูกก็ บอกแท็กซี่ได้เลยนะครับก็อยากจะแนะนำเรื่องราวของอาหารการกินนะฮะเป็นอาหารเส้นนั่นคือก๋วยเตี๋ยวหมูครัวถั่วแระไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นนะครับได้มาตรฐานจริงๆร้านนี้บอกตรงๆว่า ขายตามมาตรฐานของทางร้านครับอย่างก๋วยเตี๋ยวนี่ครับนี่คือ ตู้น้ำซุปนะครับ เครื่องปรุง หลายหลากนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่ธรรมดาครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับถัดมาทางด้านนี้ ก็จะเป็นเรื่องราวของข้าวหมูแดงหมูกรอบ นะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบนี่ครับเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะครับวันนี้แผ่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าแผ่นนะครับแต่ สิบแผ่นน่าจะได้นะครับดูดีครับ เป็นไงครับหน้าตาของ ความเหี่ยวย่นของใบหน้ากับหนังหมูต่างกันขนาดไหนแต่หนังหมูจะอร่อยกว่านะครับเพราะดูรอย ของของเขาแล้วกรอบ วิธีกรรมนะครับการทำการผลิตจะไม่เหมือนร้านอื่น นะครับ หมูแดงนี่ครับหมูแดงหมูแดงหมูแดง แดงก็อบเองนะครับ หมูแดงโอ้หมูแดงอยู่นี่เองโอ้เอ้ยหมูแดงนี่เป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย นะครับ นี่หมูแดง เออ นี่ เชียง นี่เชียงเนื้อหมูล้วนๆ นะครับอร่อยมาก ครับเรื่องราวของอันนี้เป็นเรื่องราวของ อ่าหมูกรอบหมูแดงครับ เรามาดูทำไมถึงมีสองตู้นะครับนี่ก็ตู้หนึ่งนี่ ร้านครัวถั่วแระจะได้มาตรฐานในการที่ว่าถ้าท่านสั่งกลับบ้าน เราจะเปิดอีกหนึ่งตู้นะครับส่วนถ้าทานทางร้านเราก็จะเปิดอีกหนึ่งตู้นะครับ นี่ ลูกค้าคือบุคคลสำคัญของกระเป๋าตังค์เรานะครับ ร้านไหนทำได้อย่างนี้ผมคิดว่า รวยรวยรวย นี่คือสูตรนะครับ ไม่ต้องปรุงอร่อยที่สุดในโลกนะฮะ การันตีจาก เด็กดอก ไม่ลองไม่รู้นะครับครัวถั่วแระก๋วยเตี๋ยวหมูสูตร พิเศษห้ามปรุง นะครับ นี่เรายังมีลูกชิ้นปิ้ง แล้วเราก็ยังมี นี่ รสชาติของลูกชิ้นนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วแต่ถ้าเรามาจุ่มน้ำจิ้มมันมาจิ้มน้ำจุ่ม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 จุ่มน้ำจิ้มจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มมันมาจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มมันมาจิ้มน้ำจุ่ม งงง งอย แค่นี้ยังไม่พอครับ จิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มอร่อยจริงๆจิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มอร่อยจริงๆ ประเทศไทยกาแฟหมด เมื่อก่อนนี้เลยนะ เมื่อก่อนเนี้ย เปิดร้านกาแฟขายครับ อยู่ในซอยทานอุทิศ ปรากฏว่าขายวันละได้ สองสามแก้ว ก็เลยมาที่ร้านครัวถั่วแระแห่งนี้ก็ประสบความสำเร็จ เรามีเรื่องราวของเจาะใจเราเลี่ยงเมืองนนท์อ่า เตะพามา อย่านั่งนาน คือชื่อกาแฟผมเนี่ยไม่เหมือนใคร ทำไมถึงเรียกว่าเจาะใจ มันคือกาแฟสดนะฮะเจาะใจ เลี่ยงเมืองนนท์คือโกโก้นะครับเตะพาหมากชาเขียวนะ อย่านั่งนานคือชามะนาวนะครับ เจ้าพระยาคือมอคค่านั่นคือปิงวังยมนาค มารวมกันเป็นสี่สายมอคค่ามันจะมีสี่ชั้น นะฮะมีนมมีโกโก้มีกาแฟมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บางอาจารย์เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่คือเป็นความเข้มข้นคือ ดำปี๋ไม่ใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับเอสเปรสโซ่ก็เมืองในหมอกคือคาปูชิโน่ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้ามาจัดสรรให้มันเป็นเรื่องราวของมันนะครับก็มีกาแฟสดขายด้วย แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับ เรามีจัดจำหน่ายที่ร้านครัวถั่วแระนะครับนั่นคือยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระใช้เพียงเมล็ดถั่วเขียวพอนะครับอย่าใช้เยอะ เพราะคุณภาพ เต็มร้อยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสลัดโลเราก็มีนะครับสลัดโลนะครับ ปอเปี๊ยะเราก็มีนะครับปอเปี๊ยะ ทอดมันก็มี ข้าวตังและตั้ง ครับแล้วก็ยังมี สิ่งเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็น เป็นอ่า เรียกอะไร ของทางร้านนะครับ
กล้วยบวชชี
เชื่อม
บวชชีโอเค
ครับ ก็ก็ยังมี เนี่ยหลายอย่าง โอเคครับเรามาจบการลงกันตรงนี้ก็แล้วกันนะครับว่าร้านครัวถั่วแระนั้นมีสาขาเดียวนะครับ ไม่มีแฟรนไชส์ไม่ขายส่งไม่มีสาขาแล้วก็อยู่ที่นี่ที่เดียวถ้าท่านสนใจอยากจะติดต่ออ้อเรามีรับจัดงานนอกสถานที่นะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับ ไม่แพงมากนักครับแล้วก็อร่อยรับจัดออก รับจัดงานนอกสถานที่ติดต่อมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้าหกหก เก้าเก้าหกสอง ศูนย์สอง เก้าหกหก เก้าเก้าหกสอง หรืออีกหมายเลขครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสองเจ็ด ศูนย์หกแปดเจ็ด ครับ ขอบคุณมากครับ